ผู้ชายอายุ สามสิบ ขึ้นไป หากรองเท้าของคุณทำให้เท้าของคุณมีกลิ่น เดินลื่นเสียดสีกับฝ่าเท้า โยนรองเท้าของคุณทิ้งแล้วสวมรองเท้านี้ ตาข่ายกรองสามมิติ ระบายอากาศได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์การเดินในอุณหภูมิสูง สี่สิบ รู้สึกเหมือนมีพัดลมเล็กๆ ติดตั้งอยู่ที่ฝ่าเท้า เมื่อเท้าแห้งทันทีไร้กลิ่น รองเท้าไม่กลัวน้ำทะเลสาบหรือฝนตกหนัก เทคโนโลยีแห้งเร็ว ช่วยให้รองเท้ากลับคืนแห้งภายใน สาม นาที ถ้ามีทรายอยู่ในรองเท้าของคุณ เพียงแค่เขย่าสองครั้งทรายก็จะหลุดออกไปหมด พื้นรองเท้าแบบออกซฟอร์ดเกรดทหารออกแบบตามรูปทรงเท้าของผู้ชาย พื้นรองเท้าใช้เวลาเพียง ศูนย์จุดสาม วินาทีในการคืนตัวหลังจากเหยียบลงไป ป้องกันการลื่นทนทานต่อการสึกหรอและไม่เสียรูป เดิน สองหมื่นเก้าโดยไม่เหนื่อยหรือลื่น ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำที่ลื่นของพัทยา หรือหาดหินในภูเก็ต มันคงไม่ลื่นไม่ว่าจะวิ่งหรือกระโดดอย่างไรก็ตาม รองเท้าหนึ่งข้างจะเบากว่าโทรศัพท์มือถือ เมื่อยัดลงในกระเป๋าเป้แล้วไม่เปลืองพื้นที่ พื้นรองเท้าสามารถได้หนึ่งแสนครั้งโดยไม่เสียรูป ใส่ไปแล้ว สิบ ปีก็ไม่เสียหายหรือเสียรูป มีหลากหลายสีให้เลือก สั่งซื้อตอนนี้รับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และประหยัด แปดร้อย บาท ชำระเงินปลายทางรวมค่าจัดส่งคืนสินค้า จัดส่งฟรีทั่วประเทศไทย ไซส์ สามสิบเก้าถึงสี่สิบสี่ คลุมเต็ม ราคาเท่านี้และการกำหนดค่าเท่านี้ ถ้าไม่ซื้อจะเสียดายจนต้นขาหัก คลิกที่ลิงก์ทันทีไม่เช่นนั้นสินค้าจะหมดสต็อก